บทที่สิบเอ็ด อเสวนายังพละอเสวนาจะพลานังปุณปฏิตานัจจะเสวนาปูชาจะปูชนียานัง เอตมังคลมุตตมังปฏิรูปเทวโส จะปุเพจกตปุญญตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตมังคลมุตตมังพาหุสัจจะจีส สิปปัจจะวินโยจะสุขีกิโตสุภาสิตายา จะยาวาจาเอตมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปทานังพุตตทารัสสะสังคโห อนากุลาจกามันตาเอตมังคลมุตตมังทัจจะนั ทันนัจจะธัมมจริยาจะยากตานัจจะสังคโหอนวัชชานิกัมมานิ เอตมังคลมุตตมังอรติวรติปาปามัชฌปานาจะสัทธโมอัปปมาโทจะธัมเมสุ เอตมังคลมุตตมังคารโวจะนิวโตจะ สันตุทีจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตมังคลมุตตมัง ขันตีจะโสวจัสสตาสัมมนานัจจะทัสนังกาเลนะธัมมสัจจะเอตมังคลมุตตมังตโปจะพรหมจริยจะอริยสัจจานัทัสนังนิพพานะสัจจิกิริยาจะเอตมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมมิหิจิตตังยะสะนะกัมปติโอสกังวิรชังเขมังเอตมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวาสพัทธปะ มาปราชิตาสัพพัทธโสติงคัจฉันติเต ตันเตสังมังคลมุตตมันบทที่สิบสองยังกิจจิวินตังอิทาวะ อิทวาหุรังวาสเคสุ วายังรัตเนปณิตังนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเถรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ขายังวีระคังอมตังปณิตังยะ ยะทัสสคาสกยามุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิหิจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุยัมพุทธเสโตปริวันนิ ปริวันนะยีสุจิงสมาธิมานัตตะ ริกัจยะ มาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยบุคละอัฏฐสตังปัสสตะจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยะสุขตัสสะสาวกาเอ เตสุทินนานิมหาพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยสุปยุตตามนาสาทเพนะนิกามิโน โคตมัสสาสนัมหิเต ปฏิปตาอิ อมตังวิคหรัตถามุทานิพุติงพุชฌมานาอิทัมปิสังเครัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ขีนังปุรณังนวังนัตถิสัมภวังวิ รัตตจิตตายะติเกภวัสมิงเตขีนาพิชาอวิรุหิชันทานิพันติธีรายะถายะ ยะถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปานีตังอิ เตนะสุสัจเจนะสุวัติโหนตุ บทที่สิบสาม อัตรา หเวชิตังเสยโยยาจะยัง อิตราปชาอัตตทัน ตัสสะโปสันสะนิจังสัญญตะจาริโนเนวะเทโวนะคันธโพนะมาโรสหพรหมุนา อิตังอปชิตังกะยิราตถารูปัสสะชันตโนบทที่สิบสี่ ภาสิตามิทังเตนะภควตาชนาตาปัสสตะอรหัตตาสัมมาสัมพุทเถนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรัมมะปรายมา อิติกิรายมา ปิตะกะสัมปทาเนนะมาตะเก ตะกะเหตุมา นายคะเหนะมา <coughs> อากา ระปะวิ ระปะริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานักขันติ มา ภัพพะรูปะตายะมาสัมมโนโนคุรุยะถาตุเมเห อัตตนาวะชาเนยยะถะอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาสาวัชชาอิเมธัมมาวิญญูหาริธา อิเมธัมมาสมตตาสมาธินาหิตายะทุกขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเห อปปะ เฉยยถายถาตุเม อัตตนาวะชาเนยยะถะอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวิญญูปัสสัทธาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาหิตายะทุกขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปัชชะ วิหะเรยถาติ บทที่สิบห้า อุปนียติชีวตมัปปมายุงชรูปนิตัสสะนะสันติตานาเอตังพยัง มรเนเปคามโนปุญญานิกายิราธสุขาวหานิอุปนียติชีวีตมัปปมายังชรูปนิตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขามโนโล กามิสังปชาหิสันติเปโขโยถะจาเยนะสังยโมวาจายะอุทะเจตสาตัง ตัสสะเปตัสสะสุขายะโหนติยังชีวมาโนกะปะกะโรติปุญญังธัมโมวะหาวะหเวรักขติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหรันติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะ ทุกขติงคัจฉันติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐานิเพนทติทุกขีเอสามโขวิสุทธิยาสพเพสังขาราทุกขาติ ยถาปัญญาปัสสติอัฏฐานิเพนทติทุกขีเอสามโขวิสุทธิยาสพเพสัง สัพเพธัมมาอนัตตติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐานิเพนทติทุกขีเอสามโขวิสุทธิยา บทที่สิบหก อปันนกัฏฐานะเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตทัจ ยายะ เมธาวีตังคันเหยะอปันนกังพาหุงเวสรนังยันติ ปะพะตานิวนานิจาอารา มรุกขจิตานิมนุสสาพยตัชชิตัง จตตาเตสังโขสนังเมขังเนตังสรนังมุตตมังเนตังสรณมะคัมมะสัพพทุกขาปมุจติโยจะพุทธัจจะธัมมัจจะสังฆจจะสรนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายปัสสติ ทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขัสสะจะอติกมังอริยจะอันทักขิกังทุกขู ปัสสะมะคามินังเอตังโขสรนังเมขังเอตังสรนังมุตตมังเอตังสรณมะคัมมะสัพพทุกขาปมุจติ บทที่สิบเจ็ด อตีตังนาวะขเมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาตีตังปหินันตังอปัตตจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึงปัจจุบันนัจจโยธัมมังตถะตถะวิปัสสติอสังเหรังอสังกุปังตังวิธานมนุปลูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนเงียนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมให้ปรุโปร่งเถิดอัจเชวะกิจจะมาปัปปังโกชยามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังครันเตนะมหาเสนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตะมาทันทิตังตังเว พระเถกโรกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แลบทที่สิบแปด ชราธัมโมหิชรนังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้เป็นไปไม่ได้มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สเพหิเมปเยหิมนาปิหินานาภาโวมินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องพลัดพรากจากของที่เรารักของที่เจริญใจไปทั้งปวงกัมมัสสโกมหิกัมมทายโทกัมมพันกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสิโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปกังวาตัสสะยายาโทภเวสสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวขีตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญบทที่สิบเก้า ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสภาหุนตุสพเพปิปายโน เอตาวตาจามิหิสัพพตังปุญญาสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปจิตติยาทานังทัทันตุสัทธายะรักสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหุนตุคัจฉันตุเทวตากถาสพเพพุทธาปลปัตตาปเจกนัจจยังพลัง อรหันตานัจจเตชนะรักขันมันตามิสัพโสบทที่ยี่สิบ ยาเทวตาสันติวิหารวาสนีทูเปคะเรโพธิคะเรติหิตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสติงกโรนเตทะ วิหารมัทเลเทระจมัจญานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปฏิอุปสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปะ นาภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุจาเยปิจะอัตถสัมภวาสังเสทชาตาอัฏฐโบปาปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจจเตสเพปิทุกขสะสังกโร กุโรน ทุกขสะกโรนตุสังขยัง ทาตุจิรังธรรมังสทัง ธรรมัตถาระจะปุคลาสังโฆหุนตุสมโขวะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธโมสเพปิธรรมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวเตบทที่ยี่สิบเอ็ด ปุญญัสสิธานิกัตตสายานัตยานิกตานิเมเตสัจจภาคิโนหุนตุสัตตานัตตาปมาณกายเยปิยาคุณวันตายจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจายะทิฏฐาวาเอ็นอัญเยมัชฌตะเวริโนสัตตาติ ทันติโลกัสมิงเตภุมาจตุโยนิกาปัจ เจกัจจะตุโวการาสังสรันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุ เตสยังเยจิมังนปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มายาทินนานะปุญญานังอนุโมทนาหิตนาสเพสตาสทาหุนตุอวราสุขชีวิโนเขมัปปทัจจะปปุนโตเตสสา สิชตังสุภา ขอสัตว์เหล่าใดขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนบุญ ที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญอื่นที่ทำไว้แล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีบิดาและมารดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์อื่นที่เป็นกลาง และมีเวรตั้งอยู่ในโลกสามเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ขอสัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจึงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดไม่ทราบการให้ส่วนบุญนี้ของข้าพเจ้าขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีนี้ของสัตว์นั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานิสงส์แห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสวดสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์จงเกิดแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้พ้นทุกข์จากภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย <coughs> โปรดอนุโมทนาบุญ <coughs> ในการสวดสาธยายธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัวและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิพระสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมไปด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ